เล่นไม่ผ่านหาการ์ดเลเวลสามไม่เจอ ไกด์บอกว่ามันซ่อนอยู่ในไอเสาไอพวกนี้แหละ แต่ต้องเอาอินฟราเรดมาดูมันว่ามันอยู่ในนี้ อยู่ในตัวไหน ใช่ปะ ไกด์บอกอ่ะ เพราะฉะนั้น มันก็เท่ากันทุกตัวนี่หว่าอ๋อนี่ไง มันกินไอ้นี้เข้าไปอยู่ในตัวนี้ นี่ไง <laughs> เล่นไม่ผ่านมาตั้งหลายตา มึงโดนกู จะจะสู้มันได้เหรอวะ ตายตาย ชิบหายแล้วไม่ตายตายตายไหม เฮ้ย หมดกระสุนเลย หมดกระสุนเลย เมื่อกี้เอาอะไรยิงมัน เอานี้หรือเอานี้ยิง เอานี้ดิ แอล อี ห้า อันนี้มัน ซี คิว บี อาร์ เออ อุ้ย ตกใจหาเอ้ย สะดุ้งเลย นี่ จบ เกมดำเนินต่อได้เพราะเพื่อนมา เพื่อนมาบ้านเมื่อวานถามฉากนี้ เอ้ย กูไม่ผ่านบอก <laughs> เพื่อนบอก ใช้ช่อง ใช้กล้องอินฟราเรดดูในแคปซูลสิ ผมก็อ๋อเลย บ้าเอ้ย แม่ง เพื่อนบอกเขาก็ติดอยู่ตรงนี้ตั้งนาน วิ่งวนไปวนมา เฮ้ย เฮ้ย กระสุนไม่มี
Damn it!
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเรานี่ออก เอาออกไม่ใช่ กระสุนไม่มีสู้ไงอะ โอ้ยตายหาแล้ว โอ้ย เอาระเบิดไปกินเลยละกัน ไม่มี กระสุน
Present for you.
อืม มีกระสุนไหม อุ้ย ตายห่า
Even this thing is controlled by
ชิบหายแล้ว การ์ดเสร็จยัง ได้แล้วการ์ดเพื่อนสาวสืบไปปาระเบิดโดนกระจกแม่งไหลมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย อย่า อย่ามาจับกู ไอ้ชิบหาย อย่ามาจับกู ไปเร็ว ไปเร็ว หนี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 ไม่ได้นะ แบบนี้มันจะแย่ แย่เกินไปแล้ว โอ๊ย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  เฮ้ย ตาย เอ้ยห่าตายเลย โอ้ย ยากจังอ่ะ เกินไปปะเนี่ย แล้วดูดิต้องมา ต้องมาเอาใหม่อ่ะ ใครจะรู้ว่าต้องรออีก โอ้โห บ้าจริง ถ้าตายคราวนี้มาดูสินค้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้มาอย่างอินฟราเรดเออเอาละ ตายคราวนี้มาดูตัวบอร์ดเลยอย่างสวย จะจะพยายามไม่ตายนะ จะต้องข้ามผ่านในจุดจุดนี้ไป ให้ได้ คิดว่าได้ไหม กระโดด มันอยู่ที่ตัวนี้ ส่องก่อนเดี๋ยวแม่งเปลี่ยน เออ ตัวนี้ รัวมันเลย มึงออกมา มึงออกมา ตายห่าแล้วรัวมันไม่ตายว่ะคราวนี้ เอ้ย โอ้ยมันดี มันรีเลือดแล้ว เฮ้ย อย่านะ ตาย แต่หมดกระสุนมากกว่าเดิม คราวนี้จากเดิมที่มีไอ้ ไอ้นั่นสามนัดเสียเลือดด้วยแล้วก็ไม่เหลือเลย กระสุนศูนย์หมดเลย ชัยชนะนี่ดูทรงแล้ว ก็เสียบบัตรแล้วก็ออกไปที่อื่นดีวะ เสียบบัตรแล้ววิ่งวนไปวนมาก็ได้เลยนะ อ่ะเสียบ เสียบโป๊ะแม่งมาเลย อัปเกรด ระหว่างอัปเกรด มันมาแล้ว หลอกให้มันมาทางนี้ เอามีดแทงมันตรงนี้ แล้วก็ล็อกหลบ ปาระเบิดมาดิ เออ เฮ้ย ไอ้ห่าแม่งปาระเบิดให้ไอ้ตัว <laughs> ตาย วิ่งหนีออกนอกห้องนี้ไปเลยดีกว่า แล้วกูค่อยมาเอาทีหลัง ไปแล้ว ลาก่อนทุกท่าน โอ้โห ไอ้ห่ามึง เฮ้ย มันไม่สู้กันเองวะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว การ์ดเกิดไม่เก็บ โอ้ย ปาอะไรใส่กู ง่ายๆนะครับ ก็คือวิ่งกลับไป save เลย ไม่แล้วไม่มีอาวุธอะไรแล้วอ่ะ สู้ไงอ่ะ จะ จะเล่นต่อไปยังไง
<laughs> Gun rhymes with fun for a reason.
ฮะ โอ้ มีไอ้นี่ว่ะ มีไอ้นี่อีกอันนึงใส่ให้แมวแล้วก็ขายได้ อ่า แมว ใช่ปะ ได้ราคา สามหมื่นแปด น่าจะเป็นประโยชน์อยู่ อ่ะ สามหมื่นแปด แล้วมีกลมๆก็คือขาดเหลี่ยมๆ ขาย ขายได้ทอง ขายทอง
Stranger. Welcome. What can I interest you in?
ขายแมว ขายทองเซลโอลี่
Your valuables won't do you much good in...
ได้เงิน ทั้งหมดเท่าไหร่
Ah.
เก้าหมื่น
I'll buy it at a high price.
ซ่อมมีด ห้า พัน
Give that the care it deserves.
ซ่อมเกาะ สามพันสอง อัพปืนซื้อกระสุนดีกว่า มีสองอัน ซื้อให้หมดหนึ่ง
Stocking up while you can.
สอง นี่อะไรอ่ะ
Wise choice.
ไม่เอาหรอกธนูบ้า ปืนยังยิงไม่ตายเลย แต่เนี่ยอีกสองล้านเนี่ย ต้องขายกี่อย่างวะได้สองล้านเนี่ยฮะ
What you see is what I've got.
ก็เหลือเงินไว้อัปเกรด อัปเกรด power ไปเลย หกหมื่นสี่พัน จะได้ยิงแรงๆ
Molding a weapon to suit your specific needs.
เออ reload speed
<laughs> It's a thing of beauty.
อันนี้แรงๆก่อนดีกว่า แรงๆสุดๆไปเลย ป้า บ
There you are, as you wished.
อ่า แล้วยังอัพจำนวนกระสุนที่ใส่ได้อีก อัพไปเลย ป้าบ
Dazzled, come back any time.
save ก่อน save ครับกระสุนก่อนดี จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาค่ะ ไม่มี gunpowder ไม่เป็นไร เอานี่แลกได้
Welcome. Got a selection of good things on sale, stranger.
trade ด้วยเรามีอันนี้ สิบสาม เม็ดพิษเพชรสีชมพู เราก็จะเอา gunpowder
We. Oh, I knew you'd choose that one.
เราจะเอา
<laughs>
gold token นี่อะไร เอานี่ไปขาย อ่ะ
An interesting choice.
เอาอีกอันนึงก็ได้ เฮ้ย มันแลกได้ เรื่อยๆนี่หว่า
Oh, I mean it in a good way, of course.
ไม่แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ ไอ้พวกเนี้ย ที เอ็ม พี เอ่อ เนี่ย ที่เราอยากได้อะแต่ไม่รู้มันใช้กับอะไรแล้วเนี่ย
What's that?
น่าโดน เนอะน่าโดนนั้น
How have we procured these curiosities?
เลย
<laughs>
แมป
You don't want to know, mate.
อะไรนี่ แมปสุ่มสมบัติเหรอ ไม่เอาเว้ย กู แค่นี้แหละขาย
Anything else I can help you with?
วันละสองพันห้าเอง
Thank you.
น้อยอ่ะ อ่ะ คราวนี้ก็มี gunpowder แล้ว
Don't get yourself
ก็สามารถมีกระสุนไปยิงมัน เอาอะไรดี ก็ต้องเอาไรเฟิลเนี่ย อ่ะ แรงดี เพิ่งอัปเกรดมา เจ็ดนัด กู ชนะเลยดิเจ็ดนัด
killed now.
ไอ้ห่า จะบ้าแล้วเจ็ดนัด เอานี่ออกก่อนเลย ไม่เอา เอาออก แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเหมือนเดิม ส่วนนี้ใส่ที่ แอล อี ห้า อยู่ค่ะ เอาใส่อยู่ใส่อยู่ จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมาถ้าใส่อยู่ เพียงเท่านี้ก็เซฟ ไว้ตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวพลาด แล้วลองไปลุยกันอีกทีหนึ่ง ถ้าตายก็ดูสินค้า ถ้าไม่ตายก็ไปเซฟแล้วดูสินค้า ขึ้นอยู่กับว่าจะตายไหม แต่น่าจะตาย frame rate ดีจัดเลยอ่ะ ประทับใจ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ใบนี้จัง จริงนะ แล้วก็ใช้ ไอ ห้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ก็สามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู สอง สล็อต ก็คือสล็อตบนเป็น Hyper เอ็ม ดอท ทู ต้องใช้ i Intel Gen สิบเอ็ด ถึงจะได้ นี่ไง ระเบิดโดนตัวเอง บึ้ม ฮ่าฮ่า โคตรประหยัดอ่ะ โป๊ะระเบิดโดนตัวเอง โป๊ะระเบิดโดนตัวเอง เออนั่นแหละไอ้ห่าเหลือสามนัด เลยได้กระสุนปืนสั้นว่ะ เงียบ เงบ เงียบกลับไม่โดนหรอกไอ้น้อง ทำไมได้ห้านัดเองอะ ไม่น้อยไปเหรอวะ งั้นใช้นี่ก่อนแรงดี โป๊ะตาย เฮ้ยแม่งมันชักมันชักประหยัดกระสุนเสียบ เออ เอออย่าหัวมึงออกมานะไอ้ห่าหัวออกปะเนี่ย หายแล้วกระสุนหมดแล้วด้วย ปรสิตจริงๆ ไม่มีอะไรเหลือเลย อ๋อมี gunpowder สองอัน ค้าผ่านอะไรไม่ได้เลย มีระเบิดเหลือลูกหนึ่ง ไปเลยไม่สู้ไปเอาการ์ดนั้นกลับออกมา สู้ไปก็เท่านั้น ไอ้ห่าตัวดึกดื๋ยแม่งอยู่ปะวะเนี่ย นั่นไงแม่งยืนรอเลย การ์ดกูเสร็จยังเนี่ย เสร็จไม่เสร็จไม่รู้ไปก่อนแล้วล็อกหลบ ดีนะมันออกมาตัวเดียวดึกดื๋ย โดดเอาการ์ดออกมา กลับบ้านไปหาแอชลี่กันเถอะไม่ใช่บ้านด้วยกับกับอะไรอะกับทางเดิมอะ ได้แล้วไปช่วยแอชลี่เขาขึ้นแล้วรีคิวแอชลี่ มึงปีนกูออกทางนี้ก็ได้ติงต้อง <laughs> ไปกันเลย สนใจแล้วต้อง save แล้วงานเนี้ย กระสุนเหลือเน็ตหนึ่งเม็ด save แล้วก็ไปดูสินค้ากันดีกว่า นะคลิปนี้ถือว่า เล่นแล้วสบายใจหน่อยเพราะว่าผ่าน ไอ้คลิปก่อนนี่แม่งวน
Break's over, I suppose.
วนอยู่อย่างนั้นน่ะ วิ่งวนไปวนมาเหมือนคนบ้า เอ้า save ผิดอันไปทับอันล่างแล้ว บ้าเอ้ยมาช่างมันเถอะ ไปดูสินค้ากัน ตัวสินค้าเราสวยแค่ไหนไม่มีฝาหลัง ใครมี Intel Gen สิบ Gen สิบเอ็ด ก็ ใบนี้เลยแล้วฝาหลังไปสั่งปริ้นเอาครับ งานดี นี่ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ ไอ ห้า อันนี้ก็ขายนะ หก core สิบสอง thread เมนบอร์ด แซด ห้าเก้าศูนย์ เอ็ม Phantom Gaming สี่ BIOS ตัวล่าสุดคือ แอล สองจุดศูนย์สอง ก็ขายเลย ใบนี้ขายเลย แรมไม่ขาย แรมไม่ test ก่อน ใบนี้ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ขาย จบ ดูสินค้ากัน shutdown กัน ระวังอย่างเดียวเรื่องหน้ากากเนี่ยอย่าให้หน้ากากมันไปชนกับใบพัด มันชอบไปชนกับใบพัดต้องคอยระวังเนี่ยดูให้ดี ไม่ก็ถอดหน้ากากออกไปเลยรุ่นเนี้ย ไปเนี้ย ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นกันจริงไหมแต่อาจารย์ผมบอกว่าคนอื่นเขาก็เจอปัญหานี้กันบ่อยคนอื่นนะ เนี่ย หน้ากากมันโดนอะ แต่ผมมาเจอกับตัวเลยแต่ทำดีๆมันก็ไม่โดนละ ก็ใครซื้อไปก็เฝ้าระวังเรื่องนี้อย่างเดียวครับแต่ถ้าคว่ำหน้าคิดว่าไม่เป็นไร ก็คือผมตั้งในแนวตั้งใช่ไหมแต่การเอาเข้าเคสอะมันเป็นการคว่ำหน้ายังไงแรงโน้มถ่วงมันก็ต้องเอา ตัว X มันลงไปอยู่ ด้านอย่างเงี้ยด้านลงมาอย่างเงี้ยแน่นอน เข้าใจผมไหม มีใครเข้าใจผมไหมครับ หืม ตอนนี้ก็ดันระดับเสียงไป สิบสอง เดซิเบลนะในคลิปนี้ อันนี้บอกให้ตัวเองฟังนะจะได้จำได้ว่าเออ ทำเท่านี้ แต่อีกข้อหนึ่งเลยชอบทำเนี่ย ไอ้ที่ที่ที่ต่อไฟเพิ่มเนี่ยจะทำลึกเข้าไปทำไมวะมันดึงยากอะเนี่ย จะดึงที่สายก็ไม่ดีต้องดึงที่ตัวมันเนี่ย นี่นี่นี่กล้องไหนวะอ๋อกล้อง เนี่ยมันทำตรงนี้ลึกเห็นไหม คือต่อไปแล้วเวลาจะดึงติดเหล็ก ดึงลำบาก นอกนั้นดีหมด แต่เรื่องความเย็นกับความแรงอ่ะประทับใจเลยใบนี้ โคตรดีเลย อ่ะดูการ์ดจอคลิปที่แล้วก็ดูไปแล้วคลิปนี้ก็ดูอีกทีก่อนดูเมนบอร์ดนะครับ ดูดิ มันสวยอ่ะ งานมันดี นี่นี่นี่พัดลม ถ้าติดมันจะมันจะลงมาอย่างนี้นะครับ นะได้ยินไหมถ้าผมกดตรงเนี้ย มันจะติดแต่เนี่ยถ้ามันไม่ติดมันก็จะ อ่ะ ก็คืออย่าให้ตรงเนี้ยมันลงไปอ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้มันไม่ลงไปนะมันก็จะลื่นลื่นปึ๊ดเลย นี่คือหมุนอู้ระบายความร้อนดีสนุกเลยเล่นมัน จบ หมอรัดใบนี้ก็ชอบใบนี้ได้ใบนี้รหัสนี้ นี่รหัส สามศูนย์ศูนย์แปดห้าสองห้าเจ็ดแปดสาม กับ serial number หนึ่งเจ็ดสองสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ห้าหนึ่งศูนย์เก้า ครับ น็อตยังเงา ยังดูดี ดูดีมากเลยแหละ อ่ะ ผ่านไปสำหรับการ์ดจอ เอาไปตั้งโชว์ มา test อีกดีกว่าสนุก เดี๋ยวผมวางการ์ดจอแป๊บนึงนะ ตอนนี้มันเริ่มมีหลายใบแล้วมันหาที่วาง ไม่พอ อ่านี่ นี่ เนี่ย Hyper ต้องใช้ Gen สิบเอ็ด run นะ Hyper เอ็ม ดอท ทู ส่วน Ultra เอ็ม ดอท ทู ก็ใช้ Gen สิบ ก็ได้ ชิวๆไป เพราะบอร์ดรับทั้ง Gen สิบ และ สิบเอ็ด ช่อง SATA ดีครับ เห็นหมดเลย ตัวบอร์ดยังดูใหม่กิ๊ก โหแน่นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ แน่นขนาดนี้ อ่านี่ก็ ช่องแรมดีหมดครับ งานดี ให้ดูอะไรอีก ซี พี ยู ดี ขาย ซี พี ยู มีผล test ไปแล้ว มีกล่องมีประกัน งั้น ไม่ต้องล้างหน้าสัมผัส ดู ขาเมนบอร์ดเลย นี่ ซี พี ยู ก็ดูอย่างนี้ไปก่อน ดี งานดีเลย พร้อมกล่อง มีประกันด้วย ส่วนบอร์ดครับไม่มีฝาหลัง จะดูขาสิ สวยขนาดเนี้ย โอ้ดูอุปกรณ์ต่างๆของบอร์ดสิ ดูความเงาดิ งานดีดีเลย ไม่ใช่ดีธรรมดา มันดีดีอ่ะ Phantom Gaming สี่ ASRock แซด ห้าเก้าศูนย์ เอ็ม ดูทั้งใบครับ คลิปนี้ก็จะให้เมนบอร์ดเด่น เพราะเป็นถึงคิวของเมนบอร์ดที่จะต้องลงประกาศขายแล้ว เมนบอร์ดต้องเด่น นี่ Serial Number นี้ครับ อี ซี เอ็ม ศูนย์ เอ็กซ์ บี ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม ชอบใบนี้ได้ใบนี้ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ดูดีด้วยนะ ไอ้ที่ใส่การ์ดจอเขา เขาเรียกอะไรไม่รู้ สแตนเลสหรือโครเมียมวะแบบกันให้มันแข็งแรง ตรงนี้ก็แข็งแรงดี มีโลโก้ ASRock Phantom อ่ะ เสร็จแล้ว ถ่าย หนึ่ง สอง แชะ เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ เดี๋ยวจะลงโปรไฟล์ขายนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ